วันนี้เจ้าหน้าที่ที่บ้านหนองหญ้าแก้วนะคะได้มีการจัดเตรียมทั้งกำลังพลและรถฉีดน้ำแรงดันสูงหรือรถจีโน่เอาไว้เพื่อรับมือกับเหตุการณ์ยั่วยุจากชาวกัมพูชาที่อาจมีความรุนแรงเกิดขึ้นรวมถึงมีชาวไทยจากพื้นที่ต่างๆพากันแวะเวียนนำอาหารเครื่องดื่มและสิ่งของอุปโภคบริโภคมามอบแก่เจ้าหน้าที่และมอบกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่กันอย่างไม่ขาดสายค่ะอาทินายอนุชาเชื้อสายนักปั่นจักรยานวัยหกสิบปีที่เดินทางไกลจากจันทบุรีมายังแนวชายแดนเพื่อมอบกำลังใจให้กับพี่น้องทหาร นอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วก็ได้นำน้ำหวานมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ทหารที่ปฏิบัติภารกิจแนวหน้าเพื่อเป็นขวัญและแรงใจในการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความรักความสามัคคีและการมีส่วนร่วมในการดูแลประเทศชาติร่วมกับเจ้าหน้าที่รัฐได้เป็นอย่างดีค่ะ ขณะที่บ้านคลองแผงในพื้นที่อำเภอตาพระยาที่อยู่ใกล้กับแนวชายแดนก็มีชาวบ้านชาวไทยจับกลุ่มกันนำรถกระจายเสียงมาเปิดเพลงปลุกใจร่วมกันร้องเพลงชาติและส่งเสียงไปถึงชาวกัมพูชาให้สำนึกในบุญคุณที่ไทยเคยช่วยเหลือเอาไว้ด้วยโดยนางผ่องศรีระพันธ์อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบบ้านคลองแผงเล่าว่าตั้งแต่ที่มีการแบ่งที่ดินให้ชาวบ้านตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ก็มีชาวบ้านประมาณเก้ารายที่ไม่สามารถเข้าไปทำกินในพื้นที่ที่จัดสรรให้ได้โดยได้รับการขู่ว่าจะทำร้ายและวางทุ่นระเบิดและลุกล้ำเข้ามาเรื่อยๆค่ะแม้จะเคยแจ้งเรื่องร้องเรียนไปกว่า ยี่สิบ ปีแล้วก็ไม่มีหน่วยงานใดสามารถช่วยเหลือได้ค่ะ